สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับเกม hearthstone นะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับ deck บูม วอริเออร์ นะครับหลังจากที่มันรีอันดับแล้วก็ให้ไต่แรงขึ้นมาใหม่นะครับผมก็ใช้นี่แหละ บูม วอริเออร์ นะครับในการไต่แรงนะวันนี้เราก็จะมาเล่น deck นี้กันนะครับไปลุยกันเลย
เดวี
เจอกับ Rogue
พบกับวลีรา
ระวังตัวให้ดี
จงยอมรับความโกลาหล
การ์ดตอนขึ้นมือนะครับเราต้องให้ได้เนี่ยใบนี้ดีนะครับที่ซ่อนสมบัติโจรสลัดนี่ดีเลยนะครับ ถ้าเจอ Rogue ก็น่าจะมีใบค่าอย่างอื่นด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีใบอาวุธหรือใบนี้นะครับเราต้องสลับการ์ดทั้งหมดครับเอาให้ได้นะครับใบอาวุธของเรามีไปต้องต้องใช้นะครับ ต้องมี ลงมาละ มีไหม อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ Stealth Rogue นะครับน่าจะเป็น Secret Rogue แหละงั้น Secret Rogue ก็ไม่เท่าไหร่ คอย
อ้าวทำชั่วเหรอ
หืม
ข้าเอาด้วย
ว้าวฆ่าไหม อืมหนึ่ง damage ไม่จำเป็นนะ โล่ดีกว่า เดี๋ยวเราใช้ขวานตีหน้ามันนะครับ
ผนึกเวทมนต์มัน
แล้วแต่
งานเพิ่มค่าจ้างเพิ่ม
ตอนนี้เวทเราโดนทำลายนะครับ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เอ่อไม่เป็นไรเนาะเราตีหน้ามันดีกว่าตาหน้าเราโดนอีกเท่าไหร่เนี่ย ห้าหก สนตีหน้าดีกว่า กับดัก เราตีนี่แล้วใช้เวทก็ดีนะครับ ให้ตู่สองตายไป เจ็บหนึ่งก็พอ ตู่สี่แล้ว มันก็เข้าแก๊ปนะครับเข้าแก๊ปอะไรนี่ไง ก็จั่วไปนะครับ
อย่าบังอาจต่อต้าน
ตีเข้าหน้า นะตาหน้าเราก็โดนอีกห้านะครับเกาะเราก็หายพอดีไม่เป็นไรนะครับ เรามีคอมโบล้างสนามด้วย ตูดหนึ่งไม่เท่าไหร่นะ ตีทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งพวกนี้เราไม่ค่อยกลัวนะครับ อืม มีก็ใช้ครับ เหลือตัวเดียวพอ โอ้โห เหลือตัว ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมไม่อยากให้เหลือ ตีหน้าไป เดี๋ยวเราอาวุธ จั่วอาวุธ ทำลายทิ้ง
ข้าอยากทำภารกิจจัง
อือหือ กับดัก
ผนึกเวทมนต์มัน
อือหือ สามกับเป็นเจ็ดพอดี ต้องอันนี้ดีกว่านะครับ เคลียร์ เราเดินเยอะเยอะอยู่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้
พยายามอย่าตายแล้วกัน
จั่วไป ถ้ามีแมงอีกนะครับ ตาหน้าเราอาจจะลงอันนี้ เดดวิง ตีนี่ เยี่ยมครับ
ข้าอยากทำภารกิจจัง
หืม เดดวิงเลยดีกว่า เดดวิง ตาหน้าจั่วอาวุธขึ้นมา ตีต่อ
มาทางไหนไปทางนั้น
บัง บัง เดดวิง นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ต้อง จัดการเดดวิงนะครับ เอ็ดวินเหรอ โอ้
อย่าบังอาจต่อ
ตบหน้าไป โอเคครับ เทิร์นหน้าเราก็ใช้กระครอน กระคอน พลังฮีโร่ตี ได้ระเบิดเนอะ ได้ไหม ไม่ได้ แช่แข็งเรา เอ็ดวินแน่ๆเลย เอ็ดวินวานคลีฟ
ข้าไม่เคยโกหก
ไม่ใช่
แค่ไม่เคยบอกความจริง
การ์ดกับดัก ไม่ใช่วานคลีฟก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่เราตีหน้าดีกว่า
ต้องเลือกเลือกแล้ว
ฆ่าไม่ได้นะดูบนมือเรา ฆ่าได้ดิใช้ใบนี้ฆ่าได้ อืม จั่วก่อนไหม หรือว่าใช้นี่เลย
ข้าคือผู้ไร้อายพลังข้าเกินหยุดยั้ง กำจัดพวกอ่อนแอ
หก damage เลยนะ มันจะได้อะไรบ้างทำให้เราก็หลายอันอยู่นะ
เสร็จแล้ว
อุ้ย อุ้ยได้ตัวหกเจ็ดว่ะ
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่เป็นไร อย่าโล่นะ โอเค ไม่โล่ ไม่เป็นไรนะครับ อือหือ โว ไม่ตายด้วยอ่ะ จั่วหน่อยสิ อ่ามาแล้วด็อกเตอร์บูม จั่วอีกอะ อืม ห้าหกอย่างนั้นเหรอ เราโดนสิบนะครับ อ่า ฆ่าได้หนึ่งตัว
สุสานไหนก็ขังข้าไม่ได้ สุสานไหนก็ขัง้ข้าไม่ได้
โอ
สุสานไหนก็ขังข้าไม่ได้
โอเค อีกทีนะ อีกระเบิดนึง ยังนะครับ เหลือสอง เดี๋ยวเราลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ทำลายสนามนะครับ ลุ้นเอา เรามีสิบเก้านะครับ เขามีบนสนามแปด ลงตัวบูม แล้วก็ระเบิด เหลือสิบเอ็ด อะไรเอ่ย ยั่วยุ ไม่เป็นไร ตายเลย โอ้ โชคดี นึกว่าตายซะแล้วนะครับ อู้ โอเค <laughs> เกือบตาย หุ้ยเสียว อู้ ผ่านไปนะครับหนึ่งตา หวาดเสียว หวาดเสียวไป มา แมตช์ต่อไป เจอครับ ดูอิด
วิ่งพบกับ Malfurion Stormrage
เจอดูอิด
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
ก็
จงยอมรับความโกลาหล
ห้าสิบห้าสิบนะครับ เจอดูอิดเนี่ย ใบนี้ต้องใช้แน่นอนนะ ขึ้นมือนี่ดีเสมอนะครับ ที่ซ่อนสมบัติโจรสลัด เทคนิคในการสู้ดูอิดของผมสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมก็จะคอยใช้การ์ดในการฆ่าเนี่ย ต้องสำคัญคือต้องฆ่า ตัวจั่วเขานะครับ หรือไม่ก็ต้องฆ่า ไอตัว ที่เป็นยั่วยุนะครับ พอเราจะตีเข้าหน้าเขาอย่างเดียว เพิ่มบัฟไป สี่เลยเหรอ อ๋อไม่สี่ อ้าวอาวุธมาหนึ่งอันไม่เป็นไรครับ จั่วมา เทิร์นสามเราจะลงอาวุธเลยนะครับ มาละเขา อัพอยู่แล้ว เทิร์นหน้าเขาอาจจะเจ็ด อืม อาวุธนั่นแหละนะครับ ตี
อย่าบัง ต่อต้านข้า
ไม่มีหน้าก็ตี ไม่มีใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มีหน้าไม่มียั่วยุนะครับก็ตีเป็นโอกาสได้ตีแล้วก็ตีนะครับเขายังมีใบชุบชีวิตด้วยนะครับ ไม่ชุบชีวิตชุบอ่าเพิ่มเลือด แล้วก็จั่วสี่ใบมาแล้วนะครับใบเด่นเขาตูดสี่โอ้ตูดหกทั้งคู่โอเคครับ อ่ะบึ้มไปก่อนหนึ่งขยึก
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีเข้าหน้าไประเบิดสองลูกอยู่ในเด็กเรียบร้อย ตีอีกนะครับลงแมงเปล่าอืม ลงแมงด้วย จั่ว เอ้าพอดีเลย นี่ดีกว่า ฆ่าทิ้งไปเลยนะครับ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีไหม turn หน้า turn หกเราจะได้ลงตัวนี้ได้นะครับยังไม่ตีอ่ะ ผ่านไปก่อน เราจะได้ลงด็อกเตอร์คลสสตีนอฟได้ เพิ่มตูด ตูดห้า ตีเปล่า โอเค โอเค very good
อย่าบังอาจต่อต้าน
ตี อ่า turn ต่อไปด็อกเตอร์บูมนะครับมาสเตอร์บูมไม่ใช่ด็อกเตอร์บูมด็อกเตอร์บูมนั่นอีกอันหนึ่ง ตัวนี้นะเมื่อลงมาจะเรียกบูมบอทนะครับหนึ่งหนึ่ง สองตัวต่อการ์ดระเบิดใน deck อ้าว เนี่ยมีสามใบก็เรียกมาหกตัวนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งตานะครับ บูมวอริเออร์ แถมนะทำ quest เสร็จพอดีนะครับตาสุดท้าย เจอกับวอริเออร์เหมือนกัน
พบกับแกรอช
ชัยชนะหรือความตาย
อย่างนี้นะครับขึ้นมาอย่างนี้เราไม่เอาเลยนะครับ
จง ยอมรับความโกลาหล
ยิ่งเจอวอริเออร์ด้วยกันเนี่ย ต้องมาเลยอาวุธ มาละโอเคเขายังชั่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวท ที่ซ่อนสมบัติโจรสลัดนะครับหรือว่าอาวุธของมันเองเลยเนี่ยต้องขึ้นมือไว้ก่อนนะครับ จบ turn turn สองก็ใช้พลังฮีโร่ไปนะครับ turn สี่ถึงจะลงได้ Rance Caliber เหมือนกันแหละมีจั่วเยี่ยมครับ เราลงเลยนะครับ Rance Caliber turn สี่ เขาจั่วแล้ว เขามีคอยเขาตีได้ก่อนเรานะครับ เดี๋ยวตีเลย
เกราะช่วยซับแรงกระแทก
อืมเขาไม่ลงว่ะ ไม่ลงก็แล้วไปนะครับเรามีอาวุธอยู่แล้ว
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีแมงตีหน้าดีกว่ามั้งตีแมงเหรอ อืม ตีแมงก็ได้ปะ
เสร็จแล้ว
เอา ปุ๊บปั๊บจั่วเลยไม่ดีนะครับอย่างนี้นะครับเพราะใจเราอยากให้มันอยู่ในเด็กมากกว่านะครับเดี๋ยวเราตีอีก
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
สมบัติทองไม่ต้องการอะไรแล้ว
นี่ผมคิดว่าเขาไม่มีทำลายอาวุธนะครับผมเลยลงอย่างนี้เลยนะครับแต่ถ้าเขามีก็เราเล่นผิดมากเลยนะครับ ทำลายหรือว่าแย่งอาวุธไปนะครับ ไล่ห้าพอดีด้วยนะครับ แต่คงไม่มีหรอก
ต้องมีใครสักคนเป็นทัพหน้า
อือฮึ
ปล้นสมบัติมา
ว้าว อืม ทำลายนะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ
พยายามอย่าตายแล้วกัน
เราต้องเอา damage เราต้องเอา damage ระเบิดจั่วมาไม่เป็นไร
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ระเบิดใน deck เราหมดแล้วนะครับก็ดีไปอย่างเพราะว่าด็อกเตอร์บูมเขาใน turn ที่เจ็ดเนี่ยก็จะลดความเก่งกาจลง แต่เราก็ใกล้ตายเหมือนกันนะ เราโดนมาเลยนะครับสามลูกตะกี้นะครับตายนี้อาจจะแย่แล้ว ระเบิดไปกินบ้างดิเออ เออ ต่างคนต่างไม่มีระเบิดนะครับตอนนี้
คิดซะว่าหมอมาเยี่ยมบ้าน
ตายพอดี อุ้ยเราจะตายแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ด็อกเตอร์บูมไหม การละครว่ะ
ข้าคือผู้ไร้พ่าย
เพิ่มเกราะนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ใน turn หน้า
พวกอ่อนแอ
เสร็จแล้ว
จัวระเบิดขึ้นโดนระเบิดไป โดนระเบิดไปไม่โดน เอาละ
ต้องมีใครสักคนเป็นทัพหน้า
อ้าวมาแล้วนะครับคอมโบเพิ่มเกราะ
หม้อเดือด
อย่าโดนนะระเบิดอะถ้าโดนเรามีสิทธิ์ตายเลยนะครับ แลกกัน
ชุดเกราะพร้อมลุย
อือฮึเพิ่มเกาะได้อยู่ เออไอ้ไม่น่าเลย
ไม่รับใช้ใครทั้งนั้น ไม่ต้องอย่าง
ตี เล่นผิดไปนิดนึงนะครับมันได้เกาะเพิ่มมาหนึ่งอ้าวเรียบร้อย เดสมอลเล่ไป ปึ๊บปะดะปะ ก็ผ่านไปนะครับสามตานะครับสำหรับวันนี้บูม วอริเออร์นะ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ